บรรยากาศภายในนะครับ นี่ก็จะเป็น โกรกรีนะครับผม เยอะ สวัสดีได้หันหลังใส่ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนเรือแล้วนะครับผมกำลังจะเดินทางไปเกาะสมุยกันนะครับผม ตอนนี้กำลังแสบตาเหลือบตา โอ้โอ้โอ้ เรือกำลังจะออกแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ขึ้นเรือกันหมดทุกคนแล้วนะครับ บรรยากาศคือดีมากแต่ว่าแดดน้อยๆนะครับผมแดดบ่หลายปานใด โอ้ จังใดก็อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผม EP ที่ 21 นะครับผมมีเซอร์ไพรส์หลายอย่างหลายแนวนะครับผม อยากให้ทุกคน เข้ามาเบิ่งนะครับผมว่าบรรยากาศเป็นจั่งใดนะครับผมบรรยากาศในเกาะสมุยคือ จึ้งมากนะครับผมตอนนี้ก็ยังบรรยากาศดีมากๆนะครับผมนี่คือขึ้นเรือแล้ว
แล้วนะนี่
ไออา
ถึงท่าเรือเรียบร้อยแล้วนะนี
เซฮายหน่อยเร็ว
่ Say hi บาบู hi
บาโมไฮ คือเด็กๆตื่นเต้นเร็วหน่อย แต้ม
ตอนนี้ก็พากันถึงหมดแล้วนะคะ อย่าทำหายเด้อ
เป็นไงบ้างนอนตลอดทางเหรอ
อันนี้ก็ถึงแล้วนะทุกคน สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงท่าเรือแล้วนะคะ ว้าว เราไปรอไหนอ่ะ
บักน้ำเลยบักน้ำบักน้ำมาใส่ บักน้ำมาบักน้ำ
เราต้องไปรอไหนอ่ะ นี่นะคะ รู้สึกยังไงฮะน้องซีแกมที่มาถึงท่าเรือแล้ว
รู้สึกกลัวเมาเรือมากเลยอ่ะ เพราะว่าตอนนั้นแกที่แกมไปเกาะสีชัง หลังจากลงเรือเสร็จ ไม่สามารถไปเที่ยวเขาได้เวียนหัว
วินเตะ
วินมาก
โอ
ไม่กิมกี้มานี่ไม่กิมกี้มาขายบัตรก่อนเร็วๆอ่ะ
้ย ประหยัดมันเมาเรือ
3,000ท่านเร็วๆสวัสดี
อย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปิดนะคะ EP 21
กี้ใหญ่ก็ตื่นแล้วนะทุกคน ไม่ได้อีกอย่างอะเคี้ยวเหนียวซับติ
ยังเหนียวแตก
โอ้ โอ้ ขอไม่รีทัชออกนะคะ
สวัสดีค่ะ
เอาขึ้นสีสูงเป็นแปลกๆแท้โอ้ยอยากคะ
รอบเก็บตัวเราต้องทำให้ขาดไปเลยนะคะ
โอ้ยสีเบอร์แท้ แกม ผู้บ่าวน้อยนะเห็นไหม เห็นผู้บ่าวน้อยไหม
แล้วนะคะ
ผู้บ่าวน้อยนะ
โอ๊ย
ปลาว่าแม่สูง2 เมตร ว่าแม่สูง2 เมตรพี่น้อง
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราถึงที่ท่าเรือแล้วนะคะนี่อยู่กับพี่ไออาร์มนะคะ เรากำลังเตรียมตัวขึ้นเรือนะคะพี่น้องกำลังถือขาไปที่เกาะสมุยแล้วนะคะน้องโย
นี่ นักท่องเที่ยวก็เยอะมากเลยนะคะ เกาะสมุย ที่ อ๋อ ว้าย น้องแอร์ก็เข้ามาได้แล้วนะคะ นี่นะคะ
ไออาร์มอ่ะคุณก้องคุณก้อง
ทักทายคุณกองว่าอยู่คุณไป นักท่องเที่ยวก็เยอะมากเลยนะคะ อันนั้นก็นักท่องเที่ยวนะคะ นี่นะคะเราก็จะเดินขึ้นเรือแล้วนะคะทุกคน เราก็จะเดินขึ้นเรือแล้วนะคะ ว้าย ยังไง ยังไงพี่ป๊อกกี้ ขนาดน้องน้ำตาลยังเขินเลย ช่วยด้วย นี่นะคะเราก็ถึง ท่าเรือเป็นที่เรียบร้อยอุ้ยภูเขาก็สวยนะคะ แต่น้องอาร์มสวยกว่า สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้เราขึ้นบนเรือแล้วนะคะ ว้ายเรานั่งนี่แหละ ไม่ค่อยได้บรรยากาศดี ขึ้นเรือเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้
พี่ตะขี่พ่อขอ กุ้มใจกับลูกโอ้
เอาหนูสวยไหม
รอสวยรอ
เอาไปออกกาย
อ่ะทุกคนตอนนี้พวกเราก็ถึงเกาะสมุยแล้วนะฮะใช่ไหมกุ๊กกี้
นี่ไง สมุยแล้วเหรอ
ถึงสมุยแล้วนะฮะนี่ ป่ะ
อะไร
ตอนนี้เราก็จะไปขึ้นรถนะฮะ
บอกกี้แล้วน้องน้ำแล้วลีโอแล้วไปเราไปกันเถอะ เอาไปครับ
เปิดคนมาเขื่อนหมาเร็วเร็วมา
เล่นน้ำทะเลไหม
เล่นค่ะ
มาแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้วนะทุกคนนี่นะ
ไออาร์มยังไงนี่
ร้อนมาก
ไม่เราจะไปดับร้อนกันอยู่
เราจะไปดื่มเป็น
แล้ววันนี้ไออาร์ม
ยังไง
วันนี้วันพระใหญ่ แล้วใครที่มาสมุยใครจะข้ามไปพังงานวันนี้มีปาร์ตี้ full moon ด้วยนะ
ว้าว
เพราะฉะนั้นแล้วก็คือวันนี้วันพระนะจ๊ะ
ไม่นี่
จองไหมนี่
ว้าว
ฉันไม่ได้รับจอบเต้น
โอเค สจางยังไงนี่
แล้วนะทุกคน
มันออกทางไหนนี่แม่ มันออกทางไหนนี่
โน่นโน่นโน่นไปทางโน้น ตามมา
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็
แล้วนะคะ ถึงที่ ตอนนี้ก็ถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ คนเยอะมาก คนเยอะมากนะคะ คนเยอะมาก สวยมาก ยังไง แอบมีซิงเกิลกันเหรอ
เขามี something ค่ะ something like that กัน
เขามีหอดแผ่น
ว้าว
เออ
ด้วย นี่นะคะ กีกีหน่อย คนเยอะมาก ตอนนี้เราก็จะขึ้นรถตู้แล้วก็ไปที่พักกันนะครับทุกคนนี่นะฮะ พร้อมขึ้นรถหมดแล้วนะคะ